ช่องประวัติศาสตร์เพื่อคนรักประวัติศาสตร์ ช่อง Kana Lab สวัสดีครับ ตอนพระราชประวัติสมเด็จย่า บุคคลสำคัญของโลก ผู้ได้รับการยกย่องจากองค์การยูเนสโก สมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี ในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวอนันทมหิดล รัชกาลที่แปด และพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวภูมิพลอดุลยเดช รัชกาลที่เก้า และยังเป็นสมเด็จย่าในพระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่สิบอีกด้วย สมเด็จย่า พระองค์ทรงมีพระนามเดิมว่า สังวาลตลพัฒน์ พระองค์เสด็จพระราชสมภพเมื่อวันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสี่สิบสาม พระองค์ทรงเป็นบุตรคนที่สามในพระชนกชูและพระชนนีคำ พระองค์ทรงมีพระภักขินีและพระเชษฐาอีกสองท่าน ซึ่งได้ถึงแก่กรรมตั้งแต่ยังเยาว์วัย คงเหลือแต่เพียงพระอนุชาที่อ่อนกว่าพระองค์ถึงสองปี คือคุณถมยา และพระชนกชูนั้นมีอาชีพเป็นช่างทอง เป็นบุตรชายของคหบดีชื่อชุ่ม ผู้สืบเชื้อสายมาจากผู้ดีเก่า แถวตึกขาว มีนิวาสถานอยู่ใกล้วัดอนงคาราม ที่ฝั่งธนบุรี พระชนกชูได้ถึงแก่กรรม ตั้งแต่สมเด็จย่ายังทรงพระเยาว์มาก และพระชนนีคำนั้นก็ได้ถึงแก่กรรม เมื่อสมเด็จย่ามีพระชนมายุได้เพียงเก้าพรรษา และหลังจากนั้น สมเด็จย่าทรงอยู่ในความอุปการะของป้าช่วย พี่สาวของพระชนนีคำ ซึ่งมีอาชีพรับจ้างมวนบุหรี่ และทำขนมขาย พระชนนีคำเป็นผู้ที่รู้หนังสือ ซึ่งหาได้ยากในสตรีสมัยนั้น จึงได้นำความรู้นี้มาสอนแก่สมเด็จย่า ซึ่งด้วยพระอุปนิสัยในสมเด็จย่า ที่พระองค์ทรงชอบการเรียนรู้ และการอ่านหนังสือมาตั้งแต่พระองค์ยังทรงพระเยาว์ ดังนั้น พระองค์จึงทรงเป็นผู้ที่มีไหวพริบปฏิภาณ และมีความเฉลียวฉลาดเป็นอันมาก และต่อมาในวันหนึ่ง ญาติจากครอบครัวของพระชนกชู ได้มาแนะนำพระชนนีคำ ให้นำสมเด็จย่าไปฝากไว้กับคุณจันแสงชูโต ผู้เป็นย่าและพระพี่เลี้ยงใน สมเด็จกรมหลวงเพชรบุรีราชสิรินธร พระเชษฐภคินีใน สมเด็จพระมหิตลาธิเบศร อดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก เพื่อให้สมเด็จย่าถวายตัวเป็นคุณข้าหลวง โดยในขณะนั้น สมเด็จย่าทรงมีพระชนมายุได้เพียง เจ็ดถึงแปด พรรษา และต่อมาสมเด็จย่าได้ถูกส่งให้ไปศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสตรีวิทยา โดยพระองค์ได้เสด็จไปประทับอยู่ที่บ้านของคุณหวนหงสกุล ซึ่งตั้งอยู่ใกล้กับวัดมหันนพาราม ซึ่งถือว่าเป็นโรงเรียนเพื่อประชาชนสามัญแห่งแรกของสยาม สมเด็จย่า พระองค์ทรงถูกเข็มเย็บผ้าตำที่ฝ่าพระหัตถ์ ทำให้ต้องเข้ารับการผ่าตัดโดยด่วน โดยมีพระยาดำรงแพทยคุณ หรือหวดวีระวิทยะ เป็นผู้รับผิดชอบในการนั้น และอาจเพราะด้วยเหตุดังนี้ ต่อมาในปีพุทธศักราช สองพันสี่ ร้อยห้าสิบหก ซึ่งสมเด็จย่าได้ทรงตัดสินพระทัยเข้าศึกษาต่อที่โรงเรียนแพทย์ผดุงครรภ์และหญิงพยาบาลแห่งศิริราช โดยเป็นไปตามคำชักชวนจากพระยาดำรงแพทยคุณ และหลังจากที่สมเด็จย่าสำเร็จการศึกษาแล้วนั้น พระองค์ทรงได้รับการคัดเลือกให้ไปทรงศึกษาวิชาพยาบาลต่อที่โรงเรียนแพทย์มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด ประเทศสหรัฐอเมริกา พร้อมกับนางสาวอุบลปาลักวงศ์ณอยุธยา และสมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์ ซึ่งต่อมาคือสมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก โดยในขณะที่สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์กำลังทรงศึกษาวิชาแพทย์ปีที่หนึ่งนั้น พระองค์ได้ทรงพบและพอพระทัยในสมเด็จย่า ด้วยสมเด็จย่ามีพระสิริโฉมที่งดงาม มีพระอุปนิสัย และพระคุณสมบัติอื่นๆที่เพียบพร้อม ดังนั้น สมเด็จเจ้าฟ้ากรมขุนสงขลานครินทร์จึงทรงมีลายพระหัตถ์กราบบังคมทูล สมเด็จพระพันวษาอัยยิกาเจ้า หรือสมเด็จพระนางเจ้าสว่างวัฒนา พระราชมารดาของพระองค์ว่า ขอพระราชทานพระราชานุญาต มั่นกับนางสาวสังวาล และในวันศุกร์ที่ สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบสาม นั้น จึงได้มีพิธีอภิเษกสมรสขึ้นที่วังสระปทุม และเมื่อทั้งสองพระองค์ได้อภิเษกสมรสแล้ว จึงได้เสด็จประพาสไปยังเมืองต่างๆ ในทวีปยุโรป และประเทศสหรัฐอเมริกา เพื่อทรงไปศึกษาต่อที่มหาวิทยาลัยฮาร์วาร์ด และสถาบัน เอ็ม ไอ ที ที่เมืองบอสตัน ส่วนสมเด็จย่า พระองค์ทรงเรียนหลักสูตรเตรียมพยาบาล อยู่ที่วิทยาลัยซิมมอน เมืองบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา และหลังจากจบการศึกษาแล้ว สมเด็จย่าได้เสด็จกลับไปที่กรุงลอนดอน ประเทศอังกฤษ สมเด็จย่าได้ประสูติพระราชธิดาพระองค์แรกในวันที่ หก พฤษภาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก ได้พระราชทานนามให้ว่า หม่อมเจ้าหญิงกัลยาณิวัฒนามหิดล ซึ่งภายหลังทรงได้รับการสถาปนาพระอิสริยศักดิ์ขึ้นเป็น สมเด็จพระเจ้าพี่นางเธอเจ้าฟ้ากัลยาณิวัฒนา กรมหลวงนราธิวาสราชนครินทร์ จนต่อมาในเดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยหกสิบหก ทั้งสองพระองค์จึงได้เสด็จนิวัตกลับสู่ประเทศไทย พร้อมด้วยพระราชธิดา เนื่องจากพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หก โปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้ สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ดำรงตำแหน่งที่อธิบดีกรมมหาวิทยาลัย พระองค์ประทับอยู่ได้ประมาณ ยี่สิบ เดือน ก็ทรงพระประชวร แพทย์จึงถวายคำแนะนำให้เสด็จไปประทับในที่อากาศเย็น จึงได้เสด็จไปประทับที่เมืองไฮเดลเบิร์ก ประเทศเยอรมนี ซึ่งสมเด็จย่าได้ประสูติพระราชโอรสพระองค์แรก ในวันที่ ยี่สิบ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ สี่ร้อยหกสิบแปด ซึ่งพระบาทสมเด็จพระมงกุฎเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่หกนั้นได้พระราชทานพระนามว่าหม่อมเจ้าชายอนันทมหิดลมหิดล และต่อมาในวันที่ ห้า ธันวาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบ สมเด็จย่าได้ประสูติพระราชโอรสพระองค์ที่สอง ที่โรงพยาบาลเมาท์ออเบิร์น เมืองเคมบริดจ์ ประเทศสหรัฐอเมริกา และได้รับพระราชทานพระนามจากพระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ดว่า พระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าภูมิพลอดุลยเดช ซึ่งในขณะนั้น สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ทรงกำลังศึกษาวิชาแพทย์ปีสุดท้ายอยู่ที่เมืองบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา พระองค์ทรงประชวรด้วยโรคพระวกะกำเริบและโรคหวัด แต่พระองค์ก็ยังทรงสามารถสอบได้เกียรตินิยม ปริญญาแพทยศาสตร์บัณฑิต แต่หลังจากสอบเสร็จแล้ว พระองค์ประชวรด้วยพระโรคไส้ติ่งอักเสบแทรกซ้อนขึ้นมาอีกด้วย ดังนั้นทางครอบครัวจึงได้เสด็จนิวัตกลับสู่ประเทศไทย โดยไปประทับอยู่ที่พระตำหนักใหม่ในวังสระปทุม จนเมื่อเดือนเมษายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก จึงทรงรับเชิญให้ไปเป็นแพทย์ประจำบ้านจากโรงพยาบาลแมคคอมิก จังหวัดเชียงใหม่ แต่เพียงหนึ่งเดือนหลังจากนั้น สมเด็จพระมหิตลาธิเบศรอดุลยเดชวิกรม พระบรมราชชนก ก็ต้องเสด็จกลับสู่กรุงเทพ หลังจากนั้น พระองค์ทรงประชวรอยู่เป็นระยะเวลาประมาณสี่เดือน จึงได้เสด็จสิ้นพระชนม์ลง เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ กันยายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบสอง ที่พระตำหนักใหม่ ณ วังสระปทุม และต่อมาเมื่อวันที่ สอง มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยเจ็ดสิบเจ็ด หลังจากที่พระบาทสมเด็จพระปกเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่เจ็ด ได้ประกาศสละราชสมบัติแล้วนั้น สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรจึงได้มีมติเห็นชอบตามกฎมนเทียนบาน ให้อัญเชิญพระวรวงศ์เธอพระองค์เจ้าอนันทมหิดล ซึ่งทรงมีพระชนมายุได้เพียงเก้าพรรษาในเวลานั้น สถาปนาขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์พระองค์ที่แปด แห่งพระมหาจักรีบรมราชวงศ์ ซึ่งด้วยเหตุดังนี้ สมเด็จย่าจึงทรงต้องย้ายที่ประทับ ไปประทับที่บ้านเช่าขนาดใหญ่ที่เมืองปุยยี ตั้งอยู่ใกล้เมืองโลซาน ประเทศสวิตเซอร์แลนด์ เพื่อให้เป็นการสมพระเกียรติของพระราชโอรส พระองค์ทรงตั้งชื่อพระตำหนักใหม่แห่งนั้นว่า วิลล่าวัฒนา ซึ่งในวันที่ สิบหก พฤศจิกายน ปีพุทธศักราช สองพันสี่ร้อยแปดสิบเอ็ด คณะผู้สำเร็จราชการแทนพระองค์ จึงได้ประกาศสถาปนาพระอิสริยยศของสมเด็จย่าในเวลานั้นขึ้นเป็น สมเด็จพระราชชนนีศรีสังวาล ซึ่งพระองค์ได้เสด็จสวรรคต เมื่อวันอังคารที่ สิบแปด กรกฎาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อย สามสิบแปด และสุดท้ายนี้ในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม นั้น เป็นวันคล้ายวันพระราชสมภพครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ในสมเด็จพระศรีนครินทราบรมราชชนนี หรือสมเด็จย่า องค์การยูเนสโกจึงได้เฉลิมพระเกียรติยศ ยกย่องพระองค์ขึ้นเป็นบุคคลสำคัญของโลกนั่นเอง ถ้าคุณชอบเรื่องราวต่างๆทางประวัติศาสตร์ อย่าลืมกดไลค์ แชร์ Subscribe เป็นกำลังใจให้กับช่อง Kana Lab กดกระดิ่งเตือนไว้ จะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ขอบคุณครับ